ขายแบบหลบ VAT เนี่ยมันกำไรมากกว่าจริงไหมเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันดูครับ สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้ชวนทุกคนคุยในประเด็นที่หลายคนชอบถามครับแล้วหลายคนก็มีข้อสงสัยนั่นคือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นั่นเองครับหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยถ้าเกิดขายแล้วเราหลบ VAT เนี่ยมันจะมีกำไรมากกว่าเพราะว่าไม่ต้องไปเสียไอ้ตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับสรรพากรอันเนี้ยมันจริงไหมจริงยังไงและมันเกี่ยวข้องอะไรกับเราบ้างถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฮะฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกนะครับเล่าแบบนี้ก่อนนะครับถ้าพูดเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับยอดขายครับยอดขายที่ว่าคืออะไรนะครับความหมายคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามียอดขายถึงล้านแปดและเป็นยอดขายที่ไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มเรามีหน้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าจด VAT ให้ถูกต้องครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับพี่หนอมแนะนำให้ดูคลิปเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับพื้นฐานเพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วเราไปต่อครับทีนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันต่อคือเรื่องของกำไรแล้วก็เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับเราบ้างเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยครับตั้งโจทย์แบบนี้ครับสมมุตินะครับว่าเรามีสินค้าตัวหนึ่งครับที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะขายอยู่ในราคาสองร้อยบาทสองร้อยบาทตรงนี้เนี่ยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มครับก็คือเป็นยอดขายล้วนๆเลยสองร้อยบาทครับทีนี้มาคิดต่อครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับและต้องมี VAT อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเราสามารถเพิ่มราคาได้สองร้อยเมื่อกี้ครับจะต้องถูกบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบสี่บาทรวมเป็นราคาทั้งหมดเนี่ยที่รวม VAT แล้วนั่นคือสองร้อยสิบสี่บาทครับคนที่มาซื้อเราเนี่ยเขาก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นฮะอีกสิบสี่บาทเป็นสองร้อยสิบสี่บาทอันนี้คือในเคสที่เราสามารถเพิ่มราคาได้ครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าสองร้อยบาทเนี่ยมันเป็นราคาขายที่เราไม่สามารถบวกสิบสี่เพิ่มได้ดังนั้นถ้าเกิดเราจด VAT เนี่ยสองร้อยจะกลายเป็นราคารวม VAT อันนี้จะมีปัญหายังไงมาดูกันต่อครับถ้าเราบอกว่าสองร้อยคือราคาที่รวม VAT แล้วนะครับนั่นแปลว่าเราต้องแยกยอดขายออกจาก VAT อีกทีหนึ่งครับถ้าเกิดคำนวณยอด VAT ออกมานะครับจริงๆมันจะไม่ได้ถึงสิบสี่บาทแต่ว่าในตัวอย่างเนี้ยขอกำหนดให้มันใกล้เคียงกันสุดๆเลยก็คือสิบสี่บาทเท่าเดิมแล้วกันนะครับถ้า VAT เป็นสิบสี่บาทนะครับยอดขายสองร้อยบาทตรงเมื่อกี้ที่บอกว่ารวม VAT เนี่ยมันก็จะเหลือยอดขายจริงๆเนี่ยอยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทใช่ไหมครับอันเนี้ยก็จะเห็นแล้วว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนั่นคือยอดขายของเราจะลดลงเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยถูกตัดออกไปเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มครับทีนี้สมมุติต่ออีกนิดนึงนะครับให้เห็นภาพครับสมมุติว่าของเมื่อกี้ที่เราขายสองร้อยเนี่ยเราซื้อมาจากคนที่เขาจด VAT ครับอยู่ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดบาทที่ว่านี้ก็มาจากยอดซื้อหนึ่งร้อยบวกด้วยภาษีมูลค่าเพิ่มอีกเจ็ดบาทเวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทครับซึ่งการซื้อมาหนึ่งร้อยแล้วไปขายสองร้อยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสองเรื่องครับก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราต้องส่งสรรพากรแล้วก็จำนวนกำไรที่เราได้รับครับกลับมาที่เคสแรกนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราจด VAT ครับแล้วเราบวกราคาเพิ่มได้ก็คือขายให้กับลูกค้าในราคาสอง องร้อย บวก สิบสี่ บาทเนี่ยยอดขายมันก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันคือ สองร้อย เหมือนเดิมส่วนยอดซื้อครับก็คือ หนึ่งร้อย บาทเอาส่วนที่เป็นยอดขายกับยอดซื้อที่ยังไม่ได้รวม VAT เนี่ยมาหักกันครับซึ่งสำคัญมากๆครับเวลาจะคำนวณว่ามีกำไรเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเอายอดขายที่ไม่รวม VAT หักออกด้วยยอดซื้อที่ไม่รวม VAT ครับซึ่งเวลาคนที่จด VAT เนี่ยเขาจะคำนวณกำไรนะครับเขาจะต้องเอายอดขายที่ไม่รวม VAT หักออกด้วยยอดซื้อที่ไม่รวม VAT ดังนั้นในที่นี้ก็คือเอา สองร้อย ที่ไม่รวม VAT สิบสี่ บาทหักออกด้วย หนึ่งร้อย ที่ไม่รวม VAT เจ็ด บาท หรือพูดง่ายๆคือกำไรจะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับสิบสี่ บาทที่เมื่อกี้เราบวกไปในยอดขายเนี่ยในทางภาษีมูลค่าเพิ่มจะเรียกว่าภาษีขายครับส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาทที่เราต้องจ่ายไปตอนที่ซื้อของในมูลค่าหนึ่งร้อยบาทมาเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าภาษีซื้อครับหน้าที่ของเราเมื่อจด VAT นะครับก็คือเอาภาษีขายที่เราไปเรียกเก็บจากลูกค้าที่เกิดขึ้นทั้งหมดในแต่ละเดือนหักออกด้วยภาษีซื้อที่เราได้จ่ายไปทั้งหมดในแต่ละเดือนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันมีการนำส่งเป็นรายเดือนครับหน้าที่ของเราก็คือเอาภาษีขายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเดือนนั้นหักออกด้วยภาษีซื้อทั้งหมดที่เราจ่ายไปในเดือนนั้นแล้วนำส่งให้กับกรมสรรพากรด้วยแบบที่ชื่อว่าภอ พอสามสิบครับสมมุติว่าในเคสนี้เนี่ยเรามียอดขายแค่ออเดอร์เดียวแล้วกันนะครับก็คือซื้อมาแล้วขายเลยนะครับก็เท่ากับว่าเราจะต้องเอาภาษีขายสิบสี่บาทหักออกด้วยภาษีซื้อเจ็ดบาทครับแล้วก็นำส่งสรรพากรด้วยตัวเลขที่หักกบเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเจ็ดบาทนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันครับสมมุติว่าถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าสองร้อยคือราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วและถ้าเกิดเราถอดยอดภาษีขายที่มันรวมอยู่ออกมาจำนวนสิบสี่บาทเนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีรายได้หรือยอดขายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทครับส่วนต้นทุนเนี่ยยังเป็นเท่าเดิมครับก็คือหนึ่งร้อยบาทถูกไหมครับเพราะว่าเราจด VAT แล้วก็เราจะใช้สิทธิ์เรื่องของภาษีซื้อดังนั้นต้นทุนก็ยังเป็นหนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมครับจะเห็นว่าความต่างในมุมของภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ได้ต่างจากเดิมครับก็คือเอาภาษีขายหักเอาด้วยภาษีซื้อแล้วก็ไปนำส่งสรรพากรซึ่งในเคสนี้เนี่ยเราคำนวณแล้วปัดเศษว่าภาษีขายเท่าเดิมคือสิบสี่บาทหักออกด้วยเจ็ดบาทที่เป็นภาษีซื้อเราก็ยังนำส่งสรรพากรเหมือนเดิมครับด้วยยอดสิบสี่ลบเจ็ดบาทครับแต่สิ่งที่ต่างคือตรงนี้ครับก็คือเรื่องของกำไรครับจากเมื่อกี้ถ้าเกิดเราบอกว่าสองร้อยแล้วค่อยบวก VAT เราจะเห็นว่ากำไรของเราเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยบาทก็คือเอาสองร้อยที่เป็นยอดขายหักออกด้วยยอดซื้อหนึ่งร้อยบาทครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่บอกว่าสองร้อยคือราคาที่รวม VAT แล้วเนี่ยเราต้องเอาตัวเลขยอดขายที่ถอด VAT ออกมาครับนั่นคือหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทครับและคำนวณกำไรออกมาก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบหกลบด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับแปดสิบหกบาทนั่นเองครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถบวกเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในราคาขายของเราได้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่ากำไรของเราจะลดลงใช่ไหมครับทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดไม่จด VAT เนี่ยจะคิดหลักการเดียวกันได้ไหมต้องคิดแบบนี้ก่อนครับถ้าเราไม่จด VAT เนี่ยแล้วกลับไปที่โจทย์ของเราตอนแรกเราจะขายของในราคาสองร้อยบาทนั่นแปลว่าเราไม่สามารถบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปได้ครับถ้าเรายังไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มราคาขายเป็นสองร้อยสิบสี่บาทได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่ารายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบสี่ บาทซึ่งแตกต่างจากเคสเมื่อกี้ที่สิบสี่ บาทมันจะถูกเรียกว่าภาษีขายครับในทางกลับกันครับยอดซื้อหนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้ครับถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาทตรงนี้เราก็ไม่สามารถใช้เป็นภาษีซื้อได้ครับซึ่งคนที่ไม่จด VAT แบบนี้นะครับเวลาเขาซื้อของนะครับสินค้าหรือบริการที่มี VAT เนี่ยเขาก็จะถือว่ายอด VAT เนี่ยคือส่วนหนึ่งของต้นทุนครับนั่นคือเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเพราะเจ็ดบาทเนี่ยไม่ใช่ภาษีซื้อไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ก็จะถูกนับรวมเป็นต้นทุนของคนที่ไม่ได้จดทะเบียน VAT ครับมาถึงตรงนี้ลองคิดง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราจด VAT แล้วเราบวกราคาเพิ่มได้กำไรของเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยบาทครับเพราะว่า VAT ซื้อเจ็ดบาทจะใช้ได้และ VAT ขายสิบสี่บาทเราผลักภาระให้กับลูกค้าได้กำไรจะมากที่สุดเลยครับคือหนึ่งร้อยบาทลองไล่เรียงแบบนี้นะครับว่าสามสถานการณ์เมื่อกี้เนี่ยอันไหนกำไรมากที่สุดนะครับพี่หนอมไล่เรียงให้ฟังตามนี้เลยครับสำหรับเคสที่กำไรมากที่สุดนะครับในตัวอย่างนี้ก็คือตัวแรกครับก็คือเราขายในราคาสองร้อยไม่รวม VAT ถ้าจะรวม VAT ก็บวกเพิ่มสิบสี่บาทแล้วเราก็เอาเจ็ดบาทที่เป็นภาษีซื้อมาใช้ได้กำไรจะมากที่สุดครับก็คือเอายอดขายลบด้วยต้นทุนก็คือยอดซื้อเนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยบาทครับอันดับที่สองครับก็จะเป็นเคสของคนที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มครับยอดขายอยู่ที่สองร้อยเท่าเดิมแต่ไม่สามารถบวก VAT เพิ่มได้เพราะไม่ได้จดก็ขายในราคาสองร้อยบาทรายได้เท่ากับสองร้อยบาทและต้นทุนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเพราะเจ็ดบาทเนี่ยจะไม่ถูกนับเป็นภาษีซื้อแต่จะถือว่าเป็นต้นทุนในการซื้อไปเลยครับกำไรก็จะอยู่ที่เก้าสิบสามบาทครับส่วนอันดับสุดท้ายครับก็คือเคสของจด VAT ที่ไม่สามารถบวกราคาเพิ่มได้ครับกำไรเนี่ยจะลดลงเลยเพราะว่าถูกถอด VAT ออกไปสิบสี่บาทครับดังนั้นยอดขายจะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทส่วนยอดซื้อเนี่ยจะใช้ได้ที่หนึ่งร้อยบาทครับเพราะภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาทที่เป็นภาษีซื้อเนี่ยก็จะถูกเอาไปคำนวณกับภาษีขายอันนี้ก็จะถูกแยกออกมาดังนั้นกำไรจะอยู่ที่แปดสิบหกบาทครับไล่เรียงมาแบบนี้เนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นไม่จด VAT ก็น่าจะคุ้มกว่าใช่ไหมก็คำตอบก็อาจจะใช่ครับในมุมกำไรแต่ในวันหนึ่งเนี่ยยอดขายของเราเนี่ยมันก็อาจจะต้องเกินล้านแปดแล้วก็จำเป็นต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องจริงไหมล่ะครับแต่ทีนี้หลายคนก็คงพูดแบบนี้ครับว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดเราไม่จด VAT แล้วสรรพากรไม่รู้เนี่ยเราก็ยังใช้สูตรนี้ได้ไหมก็คือขายในราคาสองร้อยบาทแล้วก็เอาหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยที่มีภาษีซื้ออยู่ด้วยเนี่ยเป็นต้นทุนแล้วก็ไม่ต้องบอกสรรพากรถ้าไม่มีใครรู้แบบนี้ก็ยังกำไรมากกว่าดีกว่าไปจด VAT แล้วเพิ่มราคาไม่ได้สินค้ามันแข่งเรื่องราคาอยู่แล้วถ้าจะมาเพิ่มราคาแบบนี้ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่อันนี้คิดแบบนี้ได้ไหมอ่ะเราลองมาดูสิ่งที่เป็นประเด็นและกระทบกับกำไรถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับลองมาดูสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงครับนั่นคือถ้าเราถูกตรวจสอบพบหรือว่าสรรพากรจับได้เมื่อไหร่เราจะต้องเสียอะไรบ้างและมันส่งผลกับกำไรของเราอย่างไรบ้างครับถ้าสรรพากรรู้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยก็คือมันจะต้องมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับสองร้อยเมื่อกี้ครับจะต้องถูกบวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าภาษีขายเข้าไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิบสี่บาทครับตรงนี้เป็นภาษีที่เราต้องเอาเงินของเราจ่ายเนาะนั่นแปลว่าจะส่งผลกระทบต่อกำไรของเราลดลงแน่ๆสิบสี่บาทครับยังไม่พอครับในการทำผิดเนี่ยมันจะมีเรื่องของเบี้ยปรับครับโดยทั่วไปครับต้องบอกว่าเบี้ยปรับที่สรรพากรอนุโลมนะครับในกรณีตรวจพบเนี่ยก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่หนอมตีตัวเลขกลมๆคร่าวๆเนี่ยก็ปัดขึ้นเป็นสามบาทแล้วกันนะครับตัวเลขตรงนี้ก็เป็นจำนวนเบี้ยปรับต้องเสียเพิ่มอีกสามบาทครับอีกตัวนึงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับก็คือเงินเพิ่มครับเงินเพิ่มเนี่ยก็คือดอกเบี้ยที่เรียกเก็บนะครับคิดในอัตราอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับตัวดอกเบี้ยที่เรียกเก็บ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยนะครับตรงนี้ลองตีง่ายๆว่าประมาณสักปีกว่าๆถูกสรรพากรตรวจสอบพบทำแบบนี้ทำผิดมาปีกว่าแล้วถูกสรรพากรตรวจสอบพบครับก็จะถูกคิดดอกเบี้ยนะครับอีกประมาณสักสิบกว่าเดือนนะฮะก็อยู่ที่สามบาทถ้าเอฟเฟกต์มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วลองเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันเนี่ยเราก็เห็นว่าในเคสของการหลบเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยแล้วถูกตรวจสอบพบเนี่ยก็จะต้องเสียเพิ่มขึ้นอีกประมาณนะครับสิบสี่บวกสามบวกสามนะครับก็อีกประมาณยี่สิบบาทที่เป็นตัวเลขที่เราต้องเสียหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเพิ่มซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขประมาณการแบบคร่าวๆเนาะข้อเท็จจริงอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ต้องบอกกันตรงว่าส่วนใหญ่มักจะมากกว่านี้ครับอันนี้เป็นเกณฑ์ขั้นต่ำที่น่าจะเกิดขึ้นโดยทั่วไปถ้าใครได้ต่ำกว่านี้ถือว่าโชคดีแต่ถ้าเกิดใครได้มากแต่ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่มักจะต้องเสียมากกว่านี้ครับถ้าคิดง่ายๆนะครับสิบสี่บวกสามบวกสามเป็นยี่สิบตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีที่เราต้องจ่ายให้กับสรรพากรถูกไหมครับมีผลกับอะไรก็คือมีผลกับกำไรที่เกิดขึ้นครับกำไรที่เกิดขึ้นที่ว่านะครับในกรณีที่ไม่จด VAT เมื่อกี้นะครับหรือจดไม่ถูกต้องนะครับยอดขายเราเท่าเดิมคือสองร้อยบาทครับแล้วก็ภาษีซื้อเจ็ดบาทเราไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะเรายังไม่จด VAT ถูกไหมครับดังนั้นกำไรก็จะอยู่ที่เก้าสิบสามบาทครับทีนี้ถ้าเกิดเอาเก้าสิบสามครับลบด้วยเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ทั้งหมดก็คือยี่สิบบาทเนี่ยก็จะเท่ากับกำไรจะเหลือแค่เจ็ดสิบสามบาทครับดังนั้นถ้าเกิดถูกสรรพากรตรวจสอบพบครับเป็นไปได้มากๆเลยครับที่กำไรของเราจะต่ำกว่าเคสนี้ครับก็คือเคสที่ขายในราคารวม VAT เพราะว่าเคสนี้เนี่ยกำไรอยู่ที่แปดสิบหกบาทถูกไหมครับคิดแบบไวๆคิดแบบคร่าวๆเนี่ยกำไรจะเหลือแค่เจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นครับซึ่งตัวอย่างที่พี่หนอมยกมาตรงนี้เนี่ยต้องการจะสื่อให้เห็นว่าเมื่อมีเรื่องของการทำผิดแล้วถูกตรวจสอบพบเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะกระทบกับกำไรมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าตัวเองจะไม่ถูกตรวจสอบไม่พบเราก็ยังอยู่ที่พื้นฐานเดิมนะครับก็คือกำไรเท่าเดิมแต่คำถามที่แอบกระซิบถามในใจก็คือว่าแล้วแน่ใจเหรอครับว่าจะไม่ถูกตรวจสอบพบอันนี้คือสิ่งที่ต้องเอาไปพิจารณาครับแต่ถ้าเกิดให้ถามแรงกว่านั้นนะครับก็จะถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดถูกตรวจสอบพบขึ้นมาจริงๆแล้วเสียภาษีมากกว่านี้เนี่ยมากกว่าที่ประเมินไว้เนี่ยยังโอเคจริงๆเหรอครับ สิ่งหนึ่งที่พี่หนอมอยากอธิบายเพิ่มเติมในมุมนี้ครับก็คือว่าภาษีเนี่ยมันมีผลกระทบต่อกำไรของเราแน่ๆครับแต่ว่ามันยังไม่เห็นเพราะว่าเรายังไม่ถูกตรวจสอบครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกตรวจสอบพบนะครับไม่ใช่แค่ภาษีที่เราต้องจ่ายครับแต่มันมีบทลงโทษของกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเบี้ยปรับหรือว่าเงินเพิ่มที่เราต้องจ่ายไปด้วยและแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบต่อกำไรทำให้กำไรมันยิ่งน้อยลงเข้าไปอีกครับและจากตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยถ้าพูดจริงๆทุกอย่างมันก็ยังดูดีดูกำไรถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดธุรกิจของเราไม่ได้มีกำไรขนาดนี้แต่มันกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามถูกสรรพากรตรวจสอบพบเท่ากับขาดทุนหรือกำไรที่สร้างมาหายไปหมดอันนี้คือโจทย์สุดท้ายที่พี่หนอมอยากฝากไว้ให้คิดแล้วก็ตัดสินใจดีๆครับว่าการหลบเลี่ยง VAT เพื่อเอากำไรตอนนี้มันส่งผลดีต่อธุรกิจของเราจริงๆในระยะยาวหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากฝากไว้ในคลิปนี้ครับคำตอบที่ถูกของคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่มีนะครับว่าควรทำแบบไหนควรทำอย่างไรแต่เป็นแนวทางพื้นฐานให้ทุกคนวิเคราะห์ดูว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเรารู้หรือเปล่าว่าผลกระทบที่เราจะเจอมันคือแบบไหนธุรกิจที่ดีคือธุรกิจแบบไหนทุกคนตอบได้แน่นอนครับก็คือธุรกิจที่มีกำไรแต่ธุรกิจที่ดีและอยู่ได้นานก็คือธุรกิจที่มีกำไร อย่างยั่งยืน และไม่มีความเสี่ยงด้านภาษี โดยเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่เรามานั่นเองครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือคลิปในตอนนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของการตั้งราคาขายกำไรแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับพี่หนอมมีคลิปเก่าๆที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครสนใจก็อย่าลืมไปดูเพิ่มเติมใน description ด้านล่าง หรือว่าดูในลิงก์ต่างๆที่พี่หนอมแปะไว้ตรงคลิปนี้แล้วกันนะครับผมและถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฮะฝากนิดเดียวครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงส่ง Super Thanks Super Chat ส่งดาวส่งอะไรมาก็ได้ในแพลตฟอร์มที่คุณดูอยู่ครับแต่ถ้าเกิดจะไม่ส่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับขอแค่ฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้แค่นี้ก็ยินดีมากๆแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ